นะฮะกลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับ Akari Cast Game ฮะวันนี้ก็มากับ ตอนนี้ก็ตี 2ดีกว่า เอาเวลาอย่าเพิ่งพูดถึงเกมเลย ตอนนี้ตี 2:13 นาทีนะของวันที่3เดือน3ปี58 อยู่คู่กับอาร์กี้นะฮะในคอเล็กๆแห่งนี้
ใช่แล้วครับ
เหลือกัน2คนนะฮะ เนื่องมาจากว่าผมรู้สึกได้ว่า channel ของกระผมนั้นว่างห่างหายไปนานแล้ว จากการอัปเดตอะไรก็ตามแต่ที่ควรจะทำนะ
ด้วย
อาจจะเป็นเพราะเทศกาลสอบ ซึ่งมันก็ไม่น่าเกี่ยวเพราะผมก็หยุดอัพคลิปไปพักใหญ่ตั้งแต่ก่อนสอบเสียอีก
เกิดด้วยความขี้เกียจล้วนๆ
นะฮะ เฮ้ยมันก็มีเหตุอย่างเช่นว่าคอมพี่นี่โอ้โหแม่งฝนตก frame rate ตกเลย อย่างเช่นนี่ไง คอมพี่ก็แรมพังไงเหลือ3จิกจาก4วงเล็บ มันมี2ตอนแรกใส่2จิก2แผง ทีเนี้ยพอแรมไป2จิกมันพังไปแผงนึงเพราะไฟดับ พี่ก็เลยหา แรม1จิก มาใช้แทนไปก่อน ก็คือตอนเนี้ยคอมมีแรมอยู่3จิกนั่นเอง น่ารักใช่ไหมล่ะ ขึ้นทางไหนต่อวะ ขึ้นเร็วเกิน ก็สำหรับเกมที่ผมเล่นอยู่นี้ก็คือ Guild Wars 2 นะฮะ จริงๆผมควรจะพูดตั้งแต่ เริ่มถ่ายแล้วแหละเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเรารู้กันสไตล์อาร์ต ขึ้นยังไงต่อเนี่ย ได้แล้ว แล้วเปิดวิสต้า คือผมเล่นตันไปแล้วตัวหนึ่งสำหรับเกมนี้นะฮะ Guild Wars 2 เกมเก็บเลเวลนะฮะ MMORPG เนื้อเรื่องดีๆที่ยังไม่จบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะถ่ายจนกว่าจะครบ2เพลงนะฮะ ก็คือเพลงนี้กับเพลงข้างหน้าที่จะถึง แค่นั้นแล้วผมก็จะหยุดถ่ายนะเพื่อ level up พอดีเยี่ยมเลย แล้วผมก็จะหยุดถ่ายเพื่อป้องกันการโดนเรื่องของ ลิขสิทธิ์นะฮะ 5 damage 5 condition damage ไม่เอา เราต้องไอ้นี่ infect poison take poison duration แต่เราไม่ได้ใช้ดาบอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ก็สำหรับคนที่ถามนะว่า Guild Wars 2เนี่ยมันพิเศษยังไง เกมก็ต้องซื้อ แล้วแป๊บนะหาของ เกมก็ต้องซื้อเนี่ยมันจะมีอะไรดีบ้างนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าครับอย่างแรกสำหรับ Guild Wars 2นี่คือ มัน ไม่เหมือน MMORPG ทั่วไป ก็คือ ในระบบ MMORPG ทั่วไปที่คุณเล่นเนี่ยเลเวลที่เกิดขึ้นที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น เพิ่มทวีคูณใช่ไหมฮะ EXP ใช้เวล1เท่านี้เวล2เท่านี้เวล3เท่านี้เลยเพิ่มทวีคูณขึ้นไปทำให้เวลมันเก็บยากยากนะแต่ Guild Wars 2ไม่ใช่นะครับผม Guild Wars 2เนี่ยจะมีอัตราการก้าวกระโดดของ EXP ที่ได้รับกับ EXP ที่ต้องใช้ในอัตราเท่าเทียมกัน นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณสามารถที่จะ ทำ quest นะเร็วพอที่จะ เทียบเท่าได้กับช่วงเวลแรกๆเนี่ยคุณก็จะสามารถ มี ความเร็วในการเพิ่มเลเวลเนี่ยได้เร็วมากพอเทียบเท่าได้กับเลเวลแรกๆเลยก็ได้จนถึงเวล 80 นะฮะ ต้องขอบคุณเกมนี้จากพี่ชายผมและคุณเนิ่นนะฮะ Frozen Heart โดยคุณเนิ่นเนี่ยได้ทำการออกให้ก่อนแล้วพี่ผมก็จ่ายไปก่อนผมก็ยังไม่ได้จ่ายพี่ผมเลยนะตอนนี้ พูดนี้พี่ผมกลับมาบ้านแน่นอนจังหวะนี้ Water from the spring เรียบร้อย
Thank you so much.
ส่วนระบบที่น่าสนใจต่อมาก็คือ เกม Guild Wars 2 นะครับเป็นเกมที่ต้องซื้อใช่ไหมดังนั้น เรื่องของความสมดุลเนี่ยจะสูงมาก ความสมดุลในเกมก็คืออย่างเช่นเลเวลไอเทม นะฮะ ถึงแม้ว่าเกมนี้ จะมี การโฆษณามาก่อนว่าเขาจะไม่มี item mall และสุดท้ายผมก็มาเล่นแผ่นนี้ก็มีมาซะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องของ item mall เรายอมรับกันได้เพราะมันสามารถที่จะ เอาเงินในเกมนะไปแลกเป็นเงินจริงๆได้เงินที่เป็นเงินเติมได้นั่นเองก็ไม่มีปัญหา ถึงแม้ว่าราคามันจะมากซะจนผม แม่งหาไม่ได้ก็ตามเพราะว่าเงินน้อยน้อยน้อยนิดมากตอนนี้เงินที่ผมมี 20กว่าทองเองเงินที่ใช้ในการแลกอย่างน้อยก็60ทองขึ้นนะฮะ จะได้400เพชร อัตราการแลกเปลี่ยนที่สูงขนาดนี้คือเล่นสบายอ่ะบอกเลย
สิ่งน่าสนใจคือระบบทำอาหารครับ
อ๋อไอระบบ craft ของนี่เป็นระบบรองถามว่าน่าสนใจไหมมันน่าสนใจมากเพราะมันทำให้ เพิ่มเลเวลได้รวดเร็วมาก คุณสามารถที่จะหาวัตถุดิบอย่างเดียวแล้วนั่ง craft ของจน level up ก็ได้เพราะว่าการค้นพบสูตรใหม่ๆหรือว่า มี item craft item ระดับสูงขึ้นมาเนี่ยจะได้ EXP มากมากกว่าการโจมตีมอนหรือเคลียร์ quest บาง quest ได้อีก ดังนั้นเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการช่วย up level แต่ไม่แนะนำให้ทำตลอดเพราะวัตถุดิบมันราคาแพงแพงนะฮะ ฉะนั้นคุณควรจะหยุดคราฟของแล้วมาเก็บเลเวลบ้าง ไม่งั้นจะเป็นแบบผมนะฮะ แม่งของไม่พอทำนะฮะ ต้องมา ทำเลเวลด้วยการฆ่ามอนนะ แล้วก็ ในเรื่องของตัวละครเราเนี่ยจะมีอิสระจากการเลือกของเราเองนะฮะ งงไหมครับ ก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเนื้อเรื่องของเกม ให้เป็นไปตามยังไงก็ได้ ตามที่คุณต้องการด้วยตัวของคุณเอง สำหรับไอ้ตรงนี้เนี่ย ถึงแม้จะโฆษณามาดิบดีอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงก็คือคุณจะได้รับเนื้อเรื่อง ที่ทำการเซตไว้แล้วใน ชุดคำตอบที่คุณเลือกตอนสร้างตัวละครนะฮะฉะนั้นมันก็ไม่ได้อิสระอะไรมากมายนักหรอก คืออย่างของผมเนี่ยก็นี่เลยฮะ ตอนตัวแรกเล่น Engineer เวลตันไปละตันที่ 80 นะ ซึ่งเกมนี้ก็เวลตันเร็วมาก ผมเล่นเดือนเดียวตัน กลับมาที่เนื้อเรื่องก็คือ ตัวแรกเนี่ยผมเลือกไปมี choice ลักษณะคล้ายคลึงกับตัวนี้ แต่พอออกมาเนี่ยก็คือจะมีให้เลือกว่าสูญเสียโอกาสสำคัญสำคัญไปเพราะอะไร ผมเลือกไปว่าผมสูญเสียพ่อแม่ในวัยเด็กนะของตัวละครตัวนี้ โดยจาก choice นั้นเนี่ยผมได้เลือก choice เดียวกับอีกตัวหนึ่งซึ่งเล่นอาชีพ engineer ในเรื่องโผล่มาตอนแรกโอเคแตกต่างกันในเรื่องของโจรที่ทำหน้าที่เป็นสายลับสองหน้าเนี่ยมันก็มันดี ทำหน้าที่เป็นทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐกับ โจรใต้ดินนะฮะ ความสนุกมากก็คือแต่พอมาของ engineer ก็คือเราเป็น ทหารธรรมดาอย่างนี้ก็คุยกับเป็นเพื่อนเก่ากับไอหัวหน้าทัพนะก็ ขอความช่วยเหลืออะไรกันไปมากมาย มันก็สนุกดี แต่พอมาตัวนี้เนี่ย เนื้อเรื่องตอนแรกแตกต่างกันครับ แต่พอมาเนื้อเรื่องท่อนเรื่องของเนื้อเรื่องพ่อแม่เนี่ยปุ๊บเหมือนกันเด๊ะเลย ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรวะเหมือนกันอีกแล้ว skip แม่งก็ได้ไป แต่พอ skip ไปก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมฮะก็เลยโอเค skip แม่งรัวๆรอไปทำในเรื่องจุดแตกต่างคือหลังจากในเรื่องพ่อแม่นี่แหละคือช่วงเวล30นั่นเองซึ่งผมใกล้จะถึงแล้ว สำหรับตัวละครนี้นะฮะ อ๋อแล้วก็ระบบของเพลงนี้จะจบแล้ววะ เพลงนี้จะจบแล้ว ให้โอกาสอีกเพลงดีไหม อีกเพลงมัน2 นาที 9 วินะฮะ อ่ะให้อีก8 นาทีแล้วกันก็จะตี 3พอดีอยู่กันยาวๆไม่ได้ถ่ายคลิปนาน เออว่ะเพิ่งจะตี 2:20เมาละ แบตเตอรี่ฟู เคลียร์ของแป๊บ ก็เราพูดกันถึงไหนแล้วนะ พูดถึงอะไรวะ
ระบบคราฟอาหารแสนอร่อย
ไม่ใช่ระบบครับอาหารเราบอกไปแล้วว่าไม่ควรทำตลอดเพราะมันจะทำให้คุณเสียวัตถุดิบและเวลาจำนวนมากแถมสูตรแม่งต้องไปหาในเว็บอีก
อาหารแสนอร่อย made from shit
โอ้ eat some shit already ก็คุยกันเรื่อง profession หรือว่าอาชีพกันเลยดีกว่า สำหรับอาชีพในเกมนี้ฮะก็ไม่แตกต่างกับเกมออนไลน์ทั่วไป เกมออนไลน์ทั่วไปที่ว่าก็จะมี Knight Mage อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ Knight Mage Archer และ Assassin ไม่ก็โจร Thief อะไรพวกนี้นะแล้วก็มีหมอ เพียงแต่กลับกันที่ว่าเกมนี้นะครับ คุณสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในตัวของคุณเอง ขึ้นอยู่กับลักษณะการ build ก็คือการที่คุณจะ ใส่ไอ้นี่ลงไปนั่นเอง skill หรือ ability ต่างๆ ที่จะได้รับ ซึ่งสำหรับตัวโจรตัวอย่างตัวโจรนี้นะฮะก็จะมีความสามารถก็คือ วาร์ปโจมตี แล้วโจมตีได้รวดเร็ว โจมตีได้หลายทิศแถมติดพิษอีกต่างหาก ข้อเสียของมันก็คือมันบางแสนบางนะฮะ ดูจากเลือดนะฮะ ตอนนี้ผมเวล 27 ถูก down level ไว้ที่ 25 แต่โดนบอลเวล 23 3 ตัวรุมตีครึ่งหลอดนะ แต่ผมสามารถฆ่ามันได้ด้วยความรวดเร็ว ฉะนั้นไม่มีปัญหา อ้อลืมบอกไป Guild Wars มีราคา ID ละ 2,000 บาทนะครับผม แพงไหม 2,000
แพงดิ
แพงมาก แพงจริงๆ แต่คุณภาพมันคับจอจริงๆ ไม่ได้อวยหรืออะไร แต่ถ้าคุณลองเล่นมันแล้วคุณจะติดใจนะฮะ อย่างผมเนี่ย โอ้ซื้อมาแรกๆ พอถึงช่วงเวล 20ตรงนี้แหละ ช่วงเวล 20เวล 30นี่แหละ Engineer มันไม่เชิงเป็นสายบูฮะ เพราะงั้นมันบูมอนลำบากนะ ผมแม่งเล่นโคตรเบื่อเลย กว่าจะตีมอนตายกว่าจะอะไร แต่เอาวะ ซื้อมาแล้วเล่นให้จบ สำหรับระบบ PVE เนี่ย ที่เราคุยกันอยู่ณตอนนี้ก็คือมันอิสระนะในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าบางจุดเนี้ยเราก็จะไม่สามารถเข้าไปได้ หรือต้องหาทางลับๆล่อๆเข้าไป อ๋อแล้วก็อีเวนต์ระบบอีเวนต์ที่สุดแสนจะอลังการตอนเขาโฆษณาเอาไว้นะครับ ก็คืออีเวนต์ที่เป็น Dynamic Event หรือมีการเปลี่ยนแปลงเอง อย่างเช่น การบุกโจมตีของเซนทอร์ในหมู่บ้านนะฮะ ซึ่งนั่นหมายความ
การโจมตีของหมู่บ้านใส่เซนทอร์
เซนทอร์ตีเราดิเว้ย ไม่ได้เราไปตีเซนทอร์อย่าเข้าใจผิดเลย
ปาเอาบ้านมาตีเซนทอร์
เอาบ้านไปตีเซนทอร์เลยใช่ไหมโอ้ยน่าสงสารเซนทอร์ว่ะโดนบ้านฟาดหน้า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเล่นนะครับ
กูต้อง ไม่งั้นกูจะเล่นกับมึงด้วยนะฮะ โอเค ตกใจนึกว่าใครตีอะไร มาต่อ Dynamic Event ที่ว่านี่ก็คือ อีเวนต์ที่จะส่งผลต่อตัวเกมจริงๆนะฮะ ก็อย่างเช่นเราปล่อยให้เซนทอร์ตีบ้านแตกเนี้ยเซนทอร์ก็จะได้บ้านเราไปนะพอเราเข้าไปในบ้านแถวนั้นปุ๊บเราก็จะเจอแต่เซนทอร์นะครับไม่เจอ NPC ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการวิ่งไปเปิด waypoint ใน map มากเพราะคุณต้องวิ่งผ่านค่ายเซนทอร์เข้าไปฮะ ซึ่งปกติแล้วมันควรจะเป็นเมืองมนุษย์ไงแต่พอเซนทอร์เข้าไปยึดไงเราก็ต้องวิ่งผ่านเซนทอร์เข้าไปนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู map นะขอจุดปลอดภัยก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ตีผมตาย นี่คือเมือง Kessex Hill นะครับ ทวีปไคต้าอ๋อตอนนี้ผมยังปลด map ไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวออก เปลี่ยนตัวละครเลย log out แล้วเปลี่ยนตัวละครชึก Character Select นี่ฟูตากะเวล27นะฮะ ผมเขียนผิดนะเนี่ยมันต้องฟูตากะเป็น KA อันนี้เป็นฟูตางะนะฮะไม่มีความหมายทางคำพูดนะ นี่ Engineer เวล80ของผม ไม่รู้ว่าเพลงชุดนี้จะโดนลิขสิทธิ์ป่ะนะ เพลงชุดโชโนอาริกะเนี่ย แต่ไม่โดนเนาะเพราะเพลงบางเพลงเขาก็เอาไปโอเค ขออภัยโหลดนานนิดนึง ผมจะโชว์ให้ดูแผนที่ตรงนั้นเป็นแผนที่ที่สนุกมากเพราะผมไปอยู่ในเขตอีเวนต์เซนทอร์เนี่ยแม่งตีกันทุกวันนะฮะเซนทอร์มาตีคืน ตียึดหมู่บ้านเราเราก็ไปตียึดหมู่บ้านเราคืนวันรุ่งขึ้นเซนทอร์ยกทัพมาตีกลับเงี้ยแล้วไม่มีคนไปอยู่ def ก็แตกไปเมืองแตกเซนทอร์ได้ไปอีกแล้ว ผมก็ต้องไปตีแลกกับเซนทอร์ตลอดฮะแม่งเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยเพราะบอสมันถึก ได้ skill แล้วนี่คือตัวผม นี่อยู่ที่ Fort Trinity ไกลมาก เมืองมันอยู่ที่ไคต้านะอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ที่นี่เลย ฮารันจิ Hinterland นะ ที่ผมพูดถึงก็คือเขตนี้นั่นเองเขตนี้จะเป็น เขตที่เซนทอร์ออกมาบ่อยมากนะคือสนุกสนานมากเวลาบวกเอ้าเราจะมาพูดอะไรกันตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้มีความสลักสำคัญเลยในเรื่องเซนทอร์ตีบ้านใครแตกไม่แตก เรามาคุยกันต่อเรื่องอีเวนต์นี่ก็เป็นอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปไม่รู้ว่าจะปลอดภัยป่ะนะ warp ลงไปหน่อยแล้วกันเสีย3 silver ไม่เป็นไร อะไรต่อดีล่ะ ระบบ PVP กับระบบ World vs World เกมนี้ไม่มีระบบของการเอากิลไปสู้กับกิลนะฮะ ถึงแม้จะชื่อว่ากิล
เพราะชื่อเกมไม่ใช่ Guild Wars
ถึงแม้ชื่อเกมเป็น Guild Wars ก็ตามแต่ระบบการที่จะเอากิลที่เราสังกัดไปสู้กันเนี่ยมันไม่มี มันเป็นการเอา player ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งไปสู้กับอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับผม งงไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหลังจากโหลดนี้เสร็จ
มัน maybe Clash of Clans หรือเปล่า
หนักกว่านั้นว่ะเพื่อน เนี่ยถ้าจะยาวไว้คืนนี้ And you'll be ready to code this friendly waypoint นี่ไง เมืองโดนยึดไปอีกแล้วไง ผม warp ลงไปไม่ได้ฮะ นี่ ถ้าเมืองโดนโจมตีเนี่ย มันจะขึ้นรูปดาบ เราจะ warp ลงไปไม่ได้ฮะ เราต้องเข้าไปยึดแม่งคืน ซึ่งจะเป็นอะไรที่ลำบากมาก เพราะเกมนี้จะมีระบบ psychic level ก็คือทำให้เลเวลเราใกล้เคียงกับโซนรอบๆ อย่างตอนเนี้ยผมเวล 80 ก็จริง แต่เลเวลผมเหลือแค่ 42 เลเวลที่แสดงผลเนี่ยแค่ 42 เลเวลเท่านั้น เลือด damage stat ทุกอย่างจะถูกลดลงมาทั้งหมดนะฮะ ไม่เป็นไร Engineer มีของอะไรอยู่ในตัวบ้างโอ้เต็มเลย เกาะเต็มเลย อันนี้เพิ่งลง PB World vs World มา